สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะมาจัดทีมลงอีเวนต์ Kizuna Clash ให้ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของอีเวนต์นี้กันเนาะ ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบอส Garp นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นของ ตอนตบเด็กเนาะ ก็จะเป็นฉากที่เห็นไอ้สามพี่น้องเนี่ยมันพร่ำเพ้อว่าอยากจะเป็นโจรสลัดเนาะแล้วก็มาได้ยินพอดีนะครับก็โดนนวดไปตามระเบียบเนาะซึ่งรอบนี้นะครับก็จะมีซูเปอร์บอสด้วยนะครับก็จะเป็นตัวละครที่แจกฟรีในรอบนี้ด้วยนะ ส่วนตัวละครที่อวยกาชาในรอบนี้นะครับก็จะเป็นมากิโนะแล้วก็ ดาดันเนาะ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับที่จะเป็นตัวคูณแต้มตั๋วนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเพชรพอเนี่ยก็สุ่มกันได้เนาะจะได้แบบว่าเล่นกิจกรรมนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมที่จะจัดในรอบนี้กันเลยครับ โอเคก่อนที่เราจะไปลงกันให้ดูนะครับเราก็จะไปดูในส่วนของรางวัลในรอบนี้เนาะ ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะมีของรางวัลที่อยู่ในกล่องที่2นะครับก็จะมีกะโหลกนะครับที่จะเป็นเอาไว้อัพตัวละครพวก6ดาวบวกเนาะที่เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีตัวละครที่แจกฟรีในรอบนี้ก็คือกราฟเนาะ ซึ่งเราจำเป็นจะต้อง สุ่มให้ได้ให้หมดนะครับก่อนที่จะไปกล่องถัดไปนะครับซึ่งกล่องที่ห้ามข้ามก็คือกล่องที่2ถึงกล่องที่6เนาะก็จะมีตัวละครที่แจกแล้วก็จะมีกะโหลกของแชงกลุ่มให้ด้วยนะครับในส่วนของ6ดาวบวกในรอบนี้นะครับซึ่งตัวละครก็จะมีแจกฟรีใน PVP ซึ่งเราก็หาได้จากรอบนี้นะครับน่าจะมี เดี๋ยวดูก่อนมีกี่อัน3อันเนาะ เป็นกล่องที่4ถึงกล่องที่6นะครับแล้วก็จะมีตัวละครที่ กราฟเนาะที่เป็นกะโหลกแจกด้วยนะครับสำหรับร่าง6ดาวบวกเนาะ โอเคก็พยายามสุ่มกันให้ครบนะครับจะได้ไม่ต้องเสียตั๋วไปซื้อในภายหลังเนาะแล้วก็เอาไปใช้ในอีเวนต์ถัดไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมกันครับ โอเคมาที่ทีมแรกนะครับก็จะเป็นทีมของกราฟสีม่วงเนาะ ซึ่งการจัดทีมในรอบนี้นะครับจะไม่มีตัวละครที่อวยกาชาในรอบนี้เลยนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นตัวเก่าเนาะที่หาได้นะครับแล้วก็ได้จากกาชาที่สุ่มรอบที่แล้วเนาะเพราะว่าไม่มีเพชรสุ่มแล้ว มันก็หมดไปกับกาชาฉลองครบรอบเซิร์ฟ global นะครับก็ ไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับลูฟี่เด็กเนาะก็ได้มาแค่ S นะครับก็ในรอบนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเนาะก็จะมีพวก treasure map ที่ได้ใช้ไปนะครับในส่วนของทีมนี้นะครับผมจะใช้โรเจอร์นะครับ6ดาวบวกเป็นกัปตันนะครับรวมถึงเพื่อนกัปตันด้วยเนาะ แล้วก็จะมีแชงค์นะครับที่เป็นตัวฟรีจาก Kizuna Clash นะครับในรอบที่ผ่านมาเนาะแล้วก็จะมีลูกน้อง S นะครับเอามาล้าง buff แล้วก็จะมียามาโตะนะครับมาเปลี่ยนลูกแก้วเนาะจากแก้วสีเหลืองตรงสีนะครับเป็นวาโนะเนาะ แล้วก็จะมีชอปเปอร์นะครับที่จะเอามาจัดเผื่อ ในส่วนของเลเวลที่ 30 บวกเนาะซึ่งจะมีเกาะผ่าครึ่งเพิ่มมาอีก1 turn นะครับแล้วก็ buff หิวข้าวนะครับ ซึ่งในส่วนยามาโตะเนี่ยจะมีability หลักนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเนี่ย สามารถแก้ buff หิวข้าวได้เนาะ ซึ่งเลเวล5เนี่ยก็จะได้3ครั้งเลยนะครับซึ่ง buff หิวข้าวเนี่ยมันจะนับเป็นครั้งนะครับในการกินแก้วเนื้อเนาะ มันไม่ได้นับเป็น turn นะครับ โอเคทีมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ ซึ่งทีมนี้นะครับก็สามารถผ่านได้เลยเลเวล30ไปเลยเนาะถ้าใครจัดตามนี้นะครับหรือว่าเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ใช้ชอปเปอร์นะครับ ล้าง skill ใบกัปตันนะครับ ใช้โรเจอร์เพิ่ม damage หน่อยเนาะ แล้วก็ ตีเลยก็ได้ ถ้าใครกลัว damage ไม่พอก็กด skill ของซูเปอร์ไทของโรเจอร์ได้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับมันจะมี buff ตรงที่มันจะ ลดพลังโจมตีของลูกแก้วสีเหลืองเนาะซึ่งส่วนใหญ่ปกติเนี่ยทีมถ้าเราจัดมาลงกับสีม่วงเนี่ยเราก็ต้องใช้สีเหลืองอยู่แล้วมันก็เลยจะดักทางเราตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เอายามาโตะเข้ามาเนาะเพราะว่าเราจะใช้เปลี่ยนแก้วตรงสีเนี่ยซึ่งเป็นสีเหลืองเนี่ย เปลี่ยนเป็นแก้ววาโนะนะครับ แล้วก็ใช้แชงนะครับในการล้าง buff เกาะผ่าครึ่งนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับก็เนี่ยจะ combo กันนะครับสำหรับ skill Super Tight ของโรเจอร์เนาะ เสร็จแล้วก็ใช้ยามาโตะ เนี่ยแก้วสีเหลืองก็จะหายไปนะครับแล้วก็โจมตีได้เลยเนาะ โอเคมาที่ทีมต่อมานะครับเราจะใช้โรบินนะครับร่าง limited นะครับเป็นกัปตันเนาะ ซึ่ง กราฟสีแดงเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่มี buff ที่เยอะมากนะครับสำหรับ buff โซ่นะครับ ซึ่ง buff โซ่เนี่ยถ้าเลเวล30บวกเนี่ยมันก็จะบวกเป็น9 turn เลยเนาะแล้วก็เพิ่ม skill ที่เป็น buff อมตะเข้ามาด้วยนะครับซึ่งเพื่อนกัปตันเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นแช้งกลุ่มก็ได้นะครับในการโจมตีแล้วก็มันจะมี skill หลังจบ turn ด้วยเนาะซึ่ง ผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าจะมี support ในการแก้ตรงนี้ด้วยเนาะซึ่งการจัดทีมรอบนี้ผมจะใช้เอซาโบเนาะแล้วก็จะมี skill ของ support นะครับโคล่านะครับ ซึ่งเลเวล5เนี่ยมันก็จะมาช่วยในส่วนของ buff โซ่แล้วก็ใบกัปตันด้วยนะครับ ร่างนี้เนาะ ซึ่งร่างนี้เนี่ยก็ ผมไม่แน่ใจว่าได้มาตอนไหนเนาะแต่น่าจะได้จากพวกตั๋วฟรีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็มองเป็นตัวปัญญาอ่อนนะครับสำหรับทีมที่สำหรับบางคนที่แบบสุ่มตัวหน้าตู้ไม่ได้แล้วได้ตัวพวกนี้มาก็ร้องไปตามๆกันนะครับแต่ว่าให้สังเกตดีๆนะครับสำหรับพวกตัวที่พวกเนี้ยบางทีเนี่ยตัวที่ได้มาเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับในส่วนของ skill support เนี่ยก็เอามาใช้ได้เนาะแล้วก็จะมีโคบี้นะครับแล้วก็มีอูตะด้วยที่เป็นตัวฟรีจาก treasure map เนาะ รอบนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับแล้วก็จะมีโซโล่ จากกาชาปีใหม่ แล้วก็จะใส่ อันเนี้ย ชื่ออะไรวะไวท์เบย์ไวท์เต้เบย์ ใช้ skill support นะครับ เอามาลด buff โซ่แล้วก็ ใบกัปตันด้วยเนาะ สีเขียวฟ้าเหลืองเนาะไม้ตายไวขึ้นเนาะแล้วก็โจมตีไปก่อน มาถึงตรงนี้นะครับเราจะโดนลดโจมตีนะแล้วก็เกาะฟ้า5 turn นะครับผมจะใช้อูตะไปก่อน1ทีครับ ล้างลดโจมตีนะครับแล้วก็โจมตีทะลุเกาะด้วยเนาะแล้วก็บวกกับโรบินนะครับ เพื่อเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแพ้ทางอยู่อะ damage มันก็จะน้อยลงเนาะ ซึ่งก็ใช้ skill เสริมไปด้วยจะได้แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดทีมสีฟ้ามาเนี่ยก็จะผ่านยากนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเลเวลสูงขึ้นเนาะ โอเคโดนใบกับตันนะครับ5 turn แล้วก็โซ่ฝั่งซ้าย5 turn นะครับ อาบิลองนะครับก็ลดจาก8 turn เหลือ5 turn เนาะ เปลี่ยนตัวแล้วก็ใช้ skill เอสซาโบนะครับ จบ แล้วก็สาด skill ไปเลย ซึ่งตัวที่เหลือเนี่ยผมเอามาเผื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับ พวกการจัดทีมเนี่ยเอาไว้แบบว่า เผื่อเลเวล30เลยเนาะ ซึ่งการทำคลิปในรอบนี้ก็มันยังเวลน้อยอยู่เนาะก็ ยังไม่เห็นผลมากครับ โอเค ผมจะพยายามเลือกโจมตีจาก ลูกแก้วที่ไม่ตรงสีก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมกราฟสีแดงนะครับ ต่อมาในส่วนของด่านกราฟสีเขียวนะครับก็จะเป็นทีมของ S Yamato นะครับที่จัดเป็นเมนสีแดงเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับใครมีก็ปั้นไว้ได้เลยนะครับเป็นตัวระดับ tier God อยู่เนาะ ซึ่งในทีมนี้นะครับก็จะมี buff เยอะอยู่เนาะสำหรับการจัดเผื่อเลเวล30บวกนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากที่ จะผ่านง่ายๆเนาะก็ใช้เพื่อนกัปตันเป็นโรเจอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีโอคิคุนะครับแล้วก็ อะไรอะลูฟี่กลุ่มมีลอแล้วก็มี มิสเตอร์ทูนะครับในกาชาของ kizuna clash นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่แก้ buff ได้เยอะนะครับสำหรับตัวพวก LRR พวกเนี้ย ถ้าใครมีโอกาสหรือว่ามีเพชรเนี่ยก็พยายามสุ่มไว้นะครับสำหรับกาชาพวกนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ล้าง buff ดีมากครับซึ่งทีมในรอบนี้นะครับผมจะใช้ support ที่เยอะพอสมควรนะครับที่จะเอามา ช่วยในส่วนของการล้าง buff ใบกัปตันนะครับแล้วก็ buff โซ่เนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าบอสเลเวล30บวกเนี่ยสำหรับ skill ของยามาโตะที่ มันล้าง buff โซ่แล้วเนี่ยในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามัน combo กับใบกัปตันถ้าเราโดนไปด้วยเนี่ยมันจะทำงานไหมซึ่งผมก็จัดมาเผื่อโดยที่แบบว่าไม่สนใจ skill ของกัปตันยามาโตะเลยเนาะก็เอาหา support แล้วก็ตัวล้าง buff ที่มาแก้ตรงนี้เผื่อไว้เลยนะครับก็จัดทีมตามได้นะครับหรือว่าปรับใช้กันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งรอบนี้นะครับก็มีโอกาสได้ใช้ลูฟี่กลุ่มด้วยเนาะซึ่งก็เป็นตัวเทพตัวหนึ่งนะครับที่ ได้ใช้นะครับแล้วก็เป็นตัว tier God อยู่ดีเนาะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับแต่ก็หาโอกาสได้ใช้ยากเนาะสำหรับลูฟี่กลุ่มตัวนี้นะครับน่าจะได้ใช้เอสยามาโตะเยอะสุดนะครับเพราะว่า ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มหมวกฟางเนาะเพราะว่าถ้าใส่ตัวนี้เข้ามาในทีมเนี่ยมันไม่สามารถใส่กลุ่มหมวกฟางตัวอื่นได้แล้วนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนแบบรวมกลุ่มหมวกฟางทุกตัวไว้ในตัวเดียวเลยเนาะโอเคสำหรับตานี้ก็โจมตีไปปกตินะครับ มาที่ศัตรูกลุ่มที่2นะครับก็จะทำการเปลี่ยนตัว เพราะว่ามันมี buff อมตะด้วยเนาะ5 turn นะครับแล้วก็เกาะลุง2 turn นะครับซึ่งเดี๋ยว ผมเปลี่ยนตัวผิดแต่ก็ได้อยู่ละใช้โอคิคุนะครับ ล้างเกาะลุงไป แล้วก็จะใช้ skill S ครับ ซึ่งถ้าใครทำตามผมเนี่ยก็ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ skill ของยามาโตะไปเนาะเพราะว่าในส่วนของบอสเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับก็จะได้เป็นสีแดงชนะทางไปด้วยเนาะแล้วก็ buff อมตะเนี่ยก็จะมี debuff ของเรานะครับที่เป็น buff เผาไหม้เนาะก็จะแก้ตรงนี้ได้นะครับเสร็จแล้วก็โจมตีได้เลย เผาไหม้ทำงานครับ ก็ ไม่ยากเนาะ บรรดา skill support ทำงานเนาะแต่ก็ยังไม่มีผลนะครับสำหรับเลเวลต่ำกว่า30นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะโดนเปลี่ยนแก้วทั้งหมดนะครับเป็นแก้วระเบิดเนาะแล้วก็มีอะไรอะ buff ผ่าครึ่ง5 turn นะครับ ผมเปลี่ยนตัวยามาโตะเนาะ แล้วก็ใช้ skill ของใช้รอก่อน แล้วก็ยามาโตะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูฟี่นะครับ มันจะทำการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วสีรุ้งเนาะแล้วก็ล็อกด้วย2 turn นะครับ พยายามใช้ลูฟี่นะครับในการกด skill ไม้ตายรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่ม turn ของ buff ที่เรา buff ก่อนหน้านี้ไปด้วยเนาะโอเคหลังจากนั้นก็โจมตีได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Garp สีเขียว โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการจัดทีมลงด่านบอส Garp ให้ดูกันเนาะซึ่งรอบนี้ก็จัดแค่บอสระดับ10ดาวนะครับสำหรับซูเปอร์บอสก็ยังไม่ได้จัดให้ดูนะครับก็น่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับซึ่งในทีมที่ผมจัดในรอบนี้ก็น่าจะเป็นทีมที่ เผื่อสำหรับบอสเวล30บวกแล้วเนาะซึ่งก็เอาไป adapt ใช้หรือว่าปรับเปลี่ยนตามทีมที่ทุกคนมีกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันได้เนาะสำหรับทีมนี้นะครับ ซึ่งในคลิปถัดไปหรือว่าอีเวนต์ถัดไปเนี่ยผมอาจจะ มีการเริ่ม stream ให้ดูกันนะครับว่าการจัดทีมเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะได้จัดทีมไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่ามีการแชร์ไอเดียกันเนาะสำหรับการจัดทีมเนาะซึ่งจะได้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่อยากจัดทีมแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ซึ่งถ้าใครเห็นด้วยเนี่ยก็ มาคอมเมนต์บอกกันนะครับก็จะได้ เตรียมมา stream ให้ดูกันเนาะเผื่อว่ามา stream คนเดียวแล้วมันไม่มีคนดูเนี่ยมันก็จะเหงาๆเนาะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับโดยกิจกรรมรอบนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณอีก4วันเนาะซึ่งในส่วนของของรางวัลเนี่ยก็พยายามเล่นให้ครบนะครับเพื่อที่จะเอาของเนี่ยไปอัพตัวละครเนาะแล้วก็ได้ตัวละครที่เอาไปเล่นในอีเวนต์ถัดไปด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ